เจ้าเด็กหยาบคายนั่น ฆ่ามันก่อน ต่อไปก็ แย่แล้ว เผลอแช่แข็งผลไม้ไปซะได้ เดี๋ยวก่อน ขอถามอะไรก่อนตายหน่อยได้ไหม ฉันต้องการอาหาร ไปเอามาซะ แค่พวกเราจะไปที่หมู่บ้านชิงหยู ทำไมเธอถึงต้องฆ่าพวกเราด้วยล่ะ เพราะนั่นคือที่ที่ฉันจะไป เออ ถ้าคนอื่นจะไป เธอก็จะฆ่าทุกคนเลยงั้นเหรอ แกเป็นพ่อค้าเผ่ามนุษย์ ฉันจะต้องตรวจสอบพวกแกก่อนสิ เข้าใจแล้ว เอลฟ์น้ำแข็งเป็นพวกผู้ก่ออาชญากรรมสินะ หุบปาก ตายซะ ฮ่า ทุกคนเลิกเล่นกันได้แล้ว นี่เบสเลส อย่ามัวแต่นอนสิ น้อย กล้าพูดว่าฉันหยาบคายงั้นเหรอ เธอฆ่าผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับตนเอง ใครกันแน่ที่หยาบคาย รับเกล็ดน้ำแข็งของฉันด้วยปาก เป็นไปได้ยังไง พวกแก เป็นใครกันแน่ บัดซบ จะหนีไปไหน เป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันเห็นใจพวกเอลฟ์น้ำแข็งนะ แต่เธอจะฆ่าใครตามใจชอบไม่ได้หรอกนะ ถ้าลูกน้องของฉันไม่มีทักษะอยู่บ้าง ก็คงจะตายไปแล้ว ฉันเห็นพวกพ่อค้าที่เป็นมนุษย์ ล้วนแล้วแต่เป็นพวกคนชั่วที่จ้องแต่จะทำกำไร ฉันไม่เชื่อใจพวกมนุษย์แบบนายหรอก งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ฉันมีคำถาม ได้ยินว่าเอลฟ์น้ำแข็งไม่เก่งในการต่อสู้ แต่ทำไมล่ะ เอลฟ์น้ำแข็งแบบพวกเราเข้ากันได้ดีกับธาตุน้ำ ในบรรดาเอลฟ์น้ำแข็งหลายร้อยคน จะมี สองถึงสาม คนที่มีพลังเวทแข็งแกร่งอยู่ ผิดปกติตรงไหนกัน คุณลุงใจดี ปล่อยฉันไปเถอะขอร้อง ครอบครัวของฉันกำลังรอให้ฉันเอาอาหารกลับไปอยู่ ฉันดูเหมือนลุงขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ครับ นี่ฉันดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไปกันเถอะ และก็เอาผลไม้ให้เธอลังหนึ่ง แต่ว่าเจ้านาย พวกเรา คุณแม่บ้าน เจ้านายกำลังสอนให้เธอรู้จักแบ่งปันอยู่นะ งั้นเหรอ ขอโทษ เธอชื่ออะไร เออ ชื่อของฉันคือ ย ยาย่า ดูท่าทางลังเลแบบนี้ ชื่อปลอมสินะ ยาย่า ชื่อของฉันคือบาส ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ถ้ามีคนถาม ก็บอกว่าซื้อมาจากฉันก็แล้วกันนะ ฮะ ฮะ เราจะใช้เวลาสองสามวันอยู่ในหมู่บ้านชิงหยู ฉันจะทำธุรกิจที่นั่นนะ ข เข้าใจแล้ว ผู้ชายคนนี้รวยมาก เขาคงจะทำธุรกิจจริงๆสินะ เจ้านายนั่งดีๆนะ ทางที่นี่ค่อนข้างจะเป็นหลุมเยอะเลยละ ไม่เป็นไร ฉันนั่งได้สบายๆน่า เจ้านาย ทำไมถึงได้ปล่อยเอลฟ์นั่นไปล่ะครับ เบสเลส นายมีคำถามกับการตัดสินใจของไมลอร์ดงั้นหรอ ไม่หรอก การที่ตั้งคำถามถือว่าดี นายคิดว่าเวทมนต์ของพวกเอลฟ์น้ำแข็งคืออะไรกันแน่ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหน ตราบใดที่มันมาต่อต้านไมลอร์ดของฉัน ฉันจะเป็นคนจัดการมันเอง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันถามนะ แม้จะมีข้อบกพร่องอยู่มากมาย แต่การใช้ทักษะ ผมรู้สึกได้ เธอคนนั้นมีศักยภาพสูงพอสมควรเลยละ ฉันเองก็เห็นด้วยกับที่นายพูด เธอคนนั้นไม่ธรรมดา นายเองก็มีสายตาที่เฉียบคมดีนี่นะ ม ไมลอร์ด ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ผมดีใจมากเลยล่ะครับ ถือเป็นเกียรติมากเลยล่ะครับ ดูภูมิใจจังเลยนะ เออ ฉันเพิ่งจะอ้างว่าตัวเองชื่อบาส เพราะงั้นทั้งคู่ก็ต้องมีชื่อด้วย คลาสซันดรา เธอต่อไปนี้ชื่อว่าซูซาน เบตเลตชื่อว่าอาเฝิง เข้าใจแล้วครับ ดูนั่นสิ นี่คือ หมู่บ้านชิงหยู นี่น่ะเหรอ หมู่บ้านของพวกเอลฟ์นะ